โจทย์ โต๊ะหาค่าตัวนี้โดยเขากำหนด C เป็นขอบ พาราโบลาตัวนี้มา โอเค โดยที่ C มากกว่าเท่า0ก็คือตามนี้สนามเวกเตอร์มีวาดรูป ปากรอบ คุณก็วาดเลย ตัวนี้ C 9ก็รูปเดิมอะผมว่า จริงผมใช้วิชาโกงได้แต่วาดตามคำสั่งเขาก็ได้ครับ ถูกไหมมันจะเป็นโค้งพาราโบลาคว่ำ จุดยอดอยู่ที่ 9 โอเคป่ะ จุดนี้จะเป็น 9009 ผิวประมาณนี้ โจทย์ที่สิ่งที่เขาต้องการอันนี้คืออินทิเกรตวงปิดของ โค้งนี้ ถ้าเขาไม่พูดอะไรปกติก็คือมันเดินตามทิศนี้ ถูกปะ โค้งแบบว่าสวนทางตัวนี้นะครับ โอเค นะ เอาสโต๊กธรรมดาธรรมดาก่อนก็ได้เนาะ คือ เขาให้ทำตามนี้สนามเวกเตอร์แบบนี้อ่ะ เพราะนั้น วิธีทำ โดย Stokes theorem line integral เปลี่ยนเป็น surface ถูกไหม ของ curl f อย่าลืมนะไม่ใช่ f เฉยๆนะ curl f ds ถูกไหม อ่ะ งานเราครับ curl แอบไปหา curl ก่อน พิจารณา curl curl f คืออะไร ก็ต้องทำนะ ข้อนี้10คะแนนเต็มก็ต้องอึดหน่อย x y c ชื่ออะไร c 3 x 4 y อย่าลืมเช็คตรวจสอบ นะครับ ดิฟลงคูณลง 4 คูณต่อมาแนว j 1 คูณแนว k 3 ถูกปะ คูณขึ้นติดลบ 0 คูณขึ้นไม่เจอตัว 0 คูณขึ้นอีกทีไม่เจออะไรทุกอย่าง โชคดี ใช่ปะ curl ของมันหลุดแค่ 4 1 โอเคไหมครับ โอเคเนาะ เหมือนเดิมคุณต้องสร้างอะไรอีก ผมอาจจะ h อีกก็ได้นะครับ h มักจะต้องอยู่ในรูป c ลบ gxy ถูกไหมครับ ถูกไหม c ลบไอตัวนี้ชื่ออะไร ตัวนี้ชื่อ c ใช่ป่ะ เท่ากับ gxy นะครับ ก็คือผมอยากให้มันติด xy ก็จะกลายเป็น9ลบ x กำลังสองลบ y กำลังสอง เพราะนั้น h ของเราก็เลยจะชื่อ 9 บวก x กำลังสองบวก y กำลังสองนี่คือ h เนาะคุณกำลังทำอะไรรู้ใช่ป่ะ normal vector เนาะสร้างเวกเตอร์ออกมา gradient ของ h ก็เลยมีค่าเป็น partial เทียบ x 2x ใช่ไหม partial เทียบ y 2y partial เทียบ c 1 ดังนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องการคือ curl f dx บนผิวนี้ก็เลยกลายเป็นเวกเตอร์ dot กัน ใช่ปะคุณจะคูณเลยก็ได้นะครับผมมันจะมาแนวตั้งก็ได้นี้แล้วแต่สไตล์การเขียนก็ได้นะครับ โอเค 2x 2y 1ใช่ป่ะ ตัวนี้เปลี่ยนเป็น dA เลยแล้วก็ได้นะครับ เพราะเราไม่ได้สร้างตัวนี้เป็น unit จำได้ปะโอเค มันไปตัดกันแล้วตรงนี้ โอเค เปลี่ยนเป็น dA เนาะนี่คือสูตรของมันออกมานะครับA ของคุณอยู่ไหน เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้คุณจะบน R แล้วก็ได้นะ region R ก็วาดรูปให้ complete ฉันจะดูบนระนาบตรงนี้ ถูกปะโอเคเนาะอ่ะ งานเราครับ diff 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 เอ้ย ไม่ใช่ 8x 2y 3 dA เขียนอย่างนี้นึกถึงอะไร แต่ข้างล่างรูปชอบอะไรอีกครับ เชิงคู่อีกว่าเพราะว่าโดเมน integrate เป็นวงกลมเนาะโดเมน ก็ลุยครับ ใช้พิกัดทรงกลม เอ้ย ไม่ใช่ พิกัดเชิงขั้วลุยศูนย์ โอ้ ตกใจนึกว่าช็อตไปแล้ว R D R D theta ถูกปะ เปลี่ยนเป็นอะไรครับ R cos ถูกไหม ที่ไหนมี x ที่ไหนมี y คุณก็ต้องเลื่อนมันออกไปเนาะ2 R sin 3 R D R D theta ระวังว่าก้อนนี้ต้องโดนทั้งหมดคูณ R โอเค R ของคุณรัศมีวิ่งไปถึงไหน 3 นะครับ ไม่ใช่ 0 1 ตลอดกาลเนาะ โอเค ลุย integrate เทียบ R R กำลัง2 4 cos อย่าลืมกระจายนะ ใช่ปะ พอเป็นกำลังสองโอ้ผม integrate ผิด3ส่วน3 8ก้อนนี้ r แจกเข้าไปเป็น2เพราะฉะนั้นมันจะขึ้น3ส่วน3 sin ถูกปะ r เดียวเป็น2ส่วน2แทน0ถึง3 d theta ถูกไหม เอาให้เป๊ะเป๊ะเลยนะครับ แทนบนลบแทนล่าง0แทนหายหมด แทน3เข้าไปได้9 8 72 cos 3 9 2 18 sin ถูกปะ ตรงนี้แทนเข้าไป27ส่วน2โอเค d theta ส่วนใหญ่ integrate cos sin มักจะ ไม่เหลือฮะ ไม่เหลือ แต่คุณก็โชว์หน่อย เพราะฉะนั้นก้อนแรกครับ diff sin ได้ cos ตรงเป๊ะ ก้อนนี้ diff cos ได้ลบ sin เพราะนั้นทำให้ถูกก็เปลี่ยนเครื่องหมาย โอเค ก้อนนี้เติมเข้าไปก็เป็น27ส่วน2คูณ2พายไปเลย ก็ได้ ถูกปะ เพราะ integrate ครบช่วง ตรงนี้0ถึง2พายนะครับ ผมเขียนอย่างนี้ก็ได้นะ ไม่มีปัญหานะครับ โอเค ข้อนี้ตอบแล้ว27พาย เหตุผลเพราะ ข้อนี้เวลา integrate แทน2พายก็0แทน0ก็0 0ครับ โอเค ก้อนนี้แทน cos 2พายได้1ใช่ป่ะ แต่ cos 0ก็1บนลบล่าง0นี่ ก็27พาย อ่ะข้อนี้ครับ divergence theorem อยากหาตัวนี้ลุยเลย จาก divergence theorem บอกว่า surface ก็คือ flux ตัดขวางเข้าใจป่ะ ตัวเดียวกันเนาะ ผ่านอะไร sigma คุณจะเอาตรงนี้ sigma ก็ได้เนาะเพราะบางคนชอบใช้ sigma แทนผิวนะครับ ข้อนี้ตรงๆนะ ไม่มี curl ตรงนี้นะ divergence บอกว่าแทนที่จะไปคำนวณ surface ฉันจะไปทำอะไรแทน e ก็ได้นะตรงนี้แล้วแต่ตัวแปรนะครับ ไปหา divergence ของ vector field แล้ว dv เลยโอเคป่ะ ซึ่งคุณอาจจะวาดรูปเล่น surface ของคุณในที่นี้เป็นทรงกระบอก ถูกไหม surface คือทรงตันห่อหุ้มด้วย ตรงนี้ก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ4นั่นแหละ ผิวบนชื่ออะไร c เท่ากับ3ผิวล่าง c เท่ากับ0ถูกไหม เรียบร้อยครับนั้นคุณก็แอบไปพิจารณา ผมปัดแล้วนะ divergence ของ f divergence ของ f ไม่มีเวกเตอร์แล้ว ตัวแรก diff เทียบ x 2x ตัวกลาง diff เทียบ y 2y ตัวหลัง diff เทียบ c 1เคลียร์นะ เรียบร้อยครับ เพราะนั้น flux ที่เราอยากได้ก็คือ f ds sigma เปลี่ยนเป็น triple integral ของไอ้ตัวนี้ ถูกปะ dv dv ครับ ก็เขียนได้แค่นี้ แต่ถ้าคุณอยากไปต่อคือเราจะใช้ทรงกระบอก คุณเขียนอย่างนี้ก็ได้ใช้พิกัดทรงกระบอก ถูกปะสะกดถูกปะเนี่ย R D C D R D theta แสดงว่าอะไรที่ไหนมี x R cos ถูกไหม y R sin c คือ c ซึ่งไม่มี ใส่ขอบให้หมดครับ อันนี้ c ง่าย สังเกตเลย c เขาเริ่มจากไหนถึงไหน 0 ถึง 3 ถูกปะชัดเจนนะครับ 0 ถึง 3 integrate วงรอบครบ 0 ถึง 2 0 ถึง 2พายโอเค ข้างในมันหน่อยก็เปลี่ยนเป็น r cos โอ้ยที่ไม่พอแล้ว ผมไม่เดี๋ยวเปลี่ยนเนาะผมชอบเติมตัวหลังก่อนแล้วมันไม่พอตลอดยืดออกไปครับ เนาะ บวก 2 r sin บวก 1ตุ้ม เรียบร้อย จุดจุดจุดทำเอง